นิยายเรื่อง Baby I Love You เดือนละแสน แฟนหลอกๆ ตอนที่ 39 โซล่าน้ำตาคลอเบ้า ไหลลงผสมกับน้ำฝนที่ไหลรินลงมา ไอไม่ฟังเสียงใดๆ ดึงเธอเดินต่อไป พลางปัดน้ำที่หน้าอย่างโมโห เธอเองก็ไม่ได้เดินตามไปง่ายๆ สะบัดตัวดิ้นไปมา คุณไอปล่อยฉัน ไม่ ไอตะโกนลั่นปฏิเสธเธออย่างหนักแน่น ใช้แรงทั้งหมดกุมตัวเธอจนดิ้นไม่หลุด ขาทั้งสองยังคงย่ำดินเปียกแฉะเปื้อนโคลนไปทั้งคู่ คุณไอซ์คุณไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้นะ ฉันจะไปที่ท้ายไร่ ฉันทิ้งไม่ได้ ฉันลงแรงไปตั้งเท่าไหร่คุณก็รู้ โซล่าตวาดลั่น ไม่ ไอซ์ปฏิเสธเสียงแข็งจนเดินมาใกล้ถึงเต็นท์ระวิฉีกยิ้มบางๆ ดีใจกางร่มออก แต่ต้องชะงักเมื่อโซล่าตวาดลั่น ฉันบอกให้คุณปล่อยฉัน ไม่ได้ยินหรือไง หูแตกเหรอ ปล่อยสิ คุณจะไปไหนก็ไปสิ มายุ่งอะไรกับฉัน ฉันรักไร่นี้ ใครจะทำอะไรกับไร่นี้ไม่ได้ ปล่อยเดี๋ยวนี้ ทุกคนก็รักไร่นี้กันหมด เธอรักเป็นคนเดียวหรือไง ต่อไปนี้ฉันจะไม่ให้เธอเฝ้าไร่อีก ถึงเวลาที่เธอต้องอยู่เฉยๆซะบ้าง ไอหันไปตะคอกใส่เธอ ทุกคนหยุดนิ่งมองค้าง คุณคิดว่าคุณห้ามฉันได้หรือไง ยังไงฉันก็จะไป ไปวันนี้ด้วย คุณมันเห็นแก่ตัว มีห่วงไร่ ดูแลแต่ไวน์องุ่นนั่นแหละ แล้วเธอไม่เห็นแก่ตัวเลยหรือไง เธอไม่สนใจว่าฉันจะคิดยังไง ฉันตื่นขึ้นมาไม่เจอเธอ นอนก็ไม่เจอ ไม่มีเวลาให้กัน เธอรู้ไหมว่าฉันคิดยังไง เธอเหยียบย่ำหัวใจฉันด้วยการไม่ดูแลตัวเอง ทำร้ายตัวเองอดหลับอดนอน พักก็ไม่ได้พัก กินก็แทบไม่ได้กิน แล้วยังวิ่งมาตากฝนดูแลไร่คนเดียว ถ้าเธอเป็นอะไรไป แล้วฉันจะอยู่ยังไง เธอเคยคิดบ้างไหม คุณไอซ์ โซล่ามองเขาพลางหยุดดิ้นยืนนิ่ง ไอซ์กำหมัดก้มหน้ากัดฟัน ระวิจะเดินออกไปกางร่มให้ทั้งคู่อีกรอบ แต่หญิงชราห้ามไว้ เมื่อเห็นไอซ์กำลังก้าวขา เดินจูงมือโซล่าไปด้วย อย่างไม่ขัดขืน สุรีมองตาม ก่อนจะถอนหายใจส่ายหน้าไปมา ฉันเพิ่งเห็นว่าตาไอซ์มาดมั่นขนาดนั้น เมื่อก่อนต่อให้ดื้อแค่ไหนก็ไม่เท่านี้ ที่ดื้อหัวชนฝา หลานฉันเปลี่ยนไปมากทีเดียว สุรีบ่นพึมพำ คุณโซล่าอาจมีอิทธิพลกับเขามากจริงๆก็ได้นะคะ ระวิตอบอย่างกังวล แต่ไอคงรักผู้หญิงคนนี้จริงๆ ไปเถอะหนูระวิ ค่ะ คุณย่า ระวิกางร่มออก พาหญิงชราเดินกลับเรือนแก้ว พี่พาคนงานแยกย้ายกลับที่พัก กลางดึกเงียบสงัดที่บ้านพักฝนยังคงตกชุ่มไอซ์ล็อกประตูหันกลับมาทางโซล่าที่คลุมผ้าขนหนูยืนสั่นมองสบตาไอซ์ที่เปิดตู้หยิบผ้าขนหนูตัวเองมาเช็ดหัว คุณไอซ์คือฉัน ยังไงก็ยังห่วงท้ายไร่อยู่ดีฉันขอโซล่าหยุดเมื่อเขาปิดตู้มองเธอด้วยสายตาดุดันจนเธอกลืนน้ำลายลงคอ เมื่อไหร่จะลืมเรื่องท้ายไร่สักทีตัวเองเป็นยังไงก็ได้ใช่ไหมไม่ห่วงคนที่อยู่ข้างกายบ้างหรือไงจะให้ทำไงเธอถึงจะเห็นหัวใจฉันแทนที่เธอจะจริงจังกับฉันแต่กลับไปจริงจังกับไร่ทุ่มเทกับไร่ต้องให้ฉันทำขั้นเด็ดขาดเลยใช่ไหมถึงจะคิดถึงฉันคือคุณไอซ์ฉันโซล่าก้มหน้าสำนึกผิดขอโทษนะโซล่าฉันรักเธอจริงๆฉันจะไม่ยอมให้หัวใจเจ็บอีกแล้ว คุณพูดอะไร โซล่ามองฉงนก้าวถอยหลังมองไอซ์ที่ขยับเข้ามาคว้ามือเธอดึงเข้าหาตัวพร้อมกดริมฝีปากประกบลงที่ปากน้อยๆของเธออย่างดูดดื่มพาเจ้าของร่างเล็กชะงักค้างตกใจเบิกตาโตมือเล็กๆพยายามดันแขนเขาออกแต่ยิ่งเธอผลักเขาแรงมากเท่าไหร่ไอซ์ยิ่งรุกหนักขึ้นโอบกอดเธอให้แนบชิดร่างทั้งสองโน้มลงบนเตียง โซล่าเสียงแผ่วเบาเลื่อนกระซิบข้างหูพาคนฟังลอบกลืนน้ำลายลงคอเกร็งไปทั้งตัวไอไล่นิ้วลูบแก้มใสก่อนจะหลดริมฝีปากลงประกบปากน้อยๆของเธออีกครั้งพร้อมไล่นิ้วสัมผัสผิวกายตั้งแต่หัวไหล่ลงไปยังเรือนร่างปลดเสื้อผ้าตนเองกองไว้ที่พื้นก่อนดึงผ้าห่มคลุมกายที่แนบชิดสัมผัสซึ่งกันและกันอย่างลึกซึ้ง ท้องฟ้าสว่างโล่งของวันใหม่สดชื่นแจ่มใส พาร่างกายเปลือยเปล่าของหนุ่มสาวในผ้าห่มพื้นเดียวกันนอนซบกอดกลมอย่างมีความสุข พี่ยืนอยู่ข้างหลังหญิงชรากับระวิที่มองเหล่าบอดี้การ์ดลงจากรถตู้สีดำประมาณ10 กว่าคนโดยการจ้างวานของสุรีที่เห็นใจหลานชายในสภาพคืนก่อน
หวังว่าปัญหาจะคลี่คลาย ผู้จัดการช่วยเอายาหอมต้มใส่ถ้วยขึ้นไปให้สะใภ้เล็กด้วย
ครับคุณท่าน พี่รับคำสั่งแล้วรีบเดินไปทำตามทันที ถ้าคุณย่ามีเหลนคงดื้อน่าดูเลยค่ะระวิจับแก้มด้วยรอยยิ้ม
คงต้องเตรียมไม้เรียวรอแล้วล่ะหนูระวิ วันนี้เข้าครัวกันดีไหม
สุรีหันมายิ้มให้เธอได้เลยค่ะวิเป็นลูกมือเองค่ะระวิฉีกยิ้มกว้างพาสุรีเดินกลับไปยังเรือนแก้วทันทีเวลาผ่านไปครู่ใหญ่พี่ถือถาดยกมาวางไว้ที่โต๊ะไม้ตรงหน้าชายหนุ่มที่นั่งอยู่สีหน้าแดงก่ำวางตัวเก้ๆกังๆขยับเสื้อยืดให้เข้ากางเกงยีนเหลือบมองพี คุณย่าให้เอายามาให้คุณโซล่าครับ พี่บอกด้วยรอยยิ้ม
ขอบคุณครับ วานคุณช่วยเปิดแผ่นพลาสติกที่ถังไม้โอ๊กด้วยนะครับ
ไอซ์ยืนขึ้นสั่งเขา ครับ พี่ตอบตกลงก่อนจะเดินลงบันไดไป ในขณะที่โซล่าเดินเช็ดหัวออกมาจากห้องน้ำ เธอหยุดกึก เบี่ยงหน้าหลบหันหลังกลับ ฮัชชะโซล่าจามเสียงดัง จนต้องเอามือปิดปากบีบจมูกที่มีน้ำมูก ก่อนรู้สึกตัวว่ามีคนอยู่ด้านหลัง แก้มใสเริ่มแดงระเรื่อขึ้นมาอย่างไม่ทันตั้งตัว ค่อยๆหันมองเขา
ดื่มยาหอมก่อนสิ
เสียงของเขาฟังดูอ่อนโยนราวปุยเมฆ ไม่ดีกว่าค่ะ ฉันจะรีบไปไร่ โซล่าเอามือปิดปากเบิกตาโต เมื่อเห็นสีหน้าไอที่ดูเคร่งขรึม ต่างจากก่อนหน้านี้โดยสิ้นเชิง
อีกแล้วเหรอ บอกแล้วไงว่าห้ามไป เวรยามก็มี ยังไงเธอก็ต้องอยู่กับฉัน ไปกินยา
ไอพูด